จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ หนุ่มใจหล่อ หอบเงินและอาหารแจกชาวบ้านที่เชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน จากกรณีที่ได้มีเพจดังเพจหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งได้นำอาหารจำนวน สี่ร้อย กล่อง พร้อมเงินเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท ออกมาแจกชาวบ้าน โดยแยกออกเป็นรอบๆ และก็ไม่จำกัดเพศและวัยของผู้ที่เข้ามารับบริจาคโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนสี่แยกรวมโชคจังหวัดเชียงใหม่ โดยแต่ละคนที่เข้ามาจะได้รับข้าวกล่องคนละหนึ่งกล่อง และเงินคนละ สี่ถึงห้าร้อย บาท ภายหลังจากที่คลิปได้มีการโพสต์และมีการแชร์ต่อออกไป ก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น และพากันชื่นชมชายหนุ่มคนนี้เป็นจำนวนมาก ช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าได้มีร้านค้าและบุคคลที่ไม่ประสงค์ออกนามเป็นจำนวนมาก ได้ออกมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงที่โควิด สิบเก้า อาละวาดอยู่ ไม่ว่าจะตกงานหรือขาดรายได้อื่นๆ ก็ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ไม่ว่าผู้ที่ออกมาบริจาคเอง หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ เราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
นะครับใครที่อยู่แถวนี้นะครับก็ก็มาได้นะครับเนาะเพราะว่า เพราะตอนนี้คนไม่คนคนไม่เยอะเนาะ อันนี้รอบแรกสามสามร้อยครับผมเดี๋ยวให้สามร้อยก่อน อ่าโอเคครับ ครับ เดี๋ยวให้อีกคนละหนึ่งร้อยเนาะ เอามาแสนหนึ่งยังเหลืออีกเยอะเลยครับถ้าใครที่ วันนี้ก็น่าจะได้เกินคนละห้าร้อยหกร้อยอยู่ครับเนาะถ้าเกิดว่าผมจะแจกจนหมดนะครับเนาะ สำหรับคนที่ ที่อวยพรมานะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ พิกัดนะครับก็อยู่ที่สี่แยกรวมโชคนะครับตอนนี้นะครับผมพูดตรงเลย ผมแจกหมดนะครับผมแจกหมดนะครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ก็ให้เข้ามาเนาะ นะครับ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ